ที่ที่ผ่านมาผมเสียเงินไปกับ Pokemon หมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ ครับผม สวัสดีครับบุ๊กนะครับจากช่องบุ๊ค แกะ การ์ดนะครับผมเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เราออกมาทำคลิปแบบ long form เนาะเพราะปกติจะทำแต่คลิปสั้นแนวนี้ อ่ามันจะมีฟุตขึ้นนะครับเมื่อกี้ใช่ไหมผมตัดแล้วแหละ โอเค anyways นะครับผมคือเลือกที่จะทำเพราะว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่เสียเงินซื้อการ์ด Pokemon เยอะมากเลยรู้สึกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วรวบมาเลยรวบมาโชว์ให้ทุกคนเห็นเลยว่าอาทิตย์หนึ่งผมซื้ออะไรบ้างผมเห็นคนทำเยอะไงเห็นฝรั่งทำเห็นคนไทยเริ่มทำเฮ้ยเรา เนาะ FOMO กลัวตกกระแสอะไม่เป็นไรขอทำด้วยนะครับเดี๋ยวซื้ออะไรมาบ้างอาทิตย์นี้ไปดูกันครับผมสำหรับอันแรกนะครับผมอันใหญ่สุดนะครับผมแล้วก็ผมว่าราคาแพงที่สุดในที่ซื้อมาทั้งหมดแล้วที่ซื้อนะครับผมอาทิตย์นี้ก็คือตัวนี่ครับ Victini Illustration Collection Box นะครับผมซึ่งอันเนี้ย มันจะมีตัว promo ที่เป็น Victini นะครับแล้วก็จะมีในตัว promo ที่เป็น ใบใหญ่นะครับเออมันโคตรใหญ่นะครับผมใหญ่กว่ามือผมอีกแล้วก็อันนี้นะครับเป็น promo เหมือนกันน่าจะเป็น โปเกบอลนะครับเป็นเวอร์ชันโปเกบอลซึ่งข้างในอะครับจะมีซองอีกอยู่สองซองเนาะก็คือเรื่องของตัวที่เป็น Black Bolt Booster Box สองอันแล้วก็ White Flare สองอันเหมือนกันครับผมทั้งหมดนี้ได้มาในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทครับผมจากร้าน Card World นะครับผม ซึ่งถ้าเกิด ถ้าเกิดอยากไปดูว่าผมแกะยังไงก็ไปดูกันในคลิปได้แต่เดี๋ยวเราไปดูหมวดต่อไปกันดีกว่าต่อมานะครับมันคือเรื่องของ Booster Pack และ Booster Pack ที่เป็นเอาเวอร์ชันของเก่าก่อนมันจะเป็นสองตัวนี้ครับผม ของเป็นยุค Tag Team เนาะภาษาญี่ปุ่นซึ่งผมได้มาจากใน eBay เนาะราคารวมประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทสองอันมันอาจจะต่างกันนิดนึงก็ประมาณซองละห้าร้อยห้าสิบกว่าบาทนะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้ก่อนครับผม แล้วก็อีกตัวนึงก็คือตัวนี้นะครับผมซึ่งภาษาอังกฤษน่าจะเป็นเซตเอ่อ Unify Mind นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวยังไงผมจะมีคลิปนึงแหละออกมาแชร์กันว่าคอลเลกชันที่เป็น booster แบบไม่แกะของผมอ่ะมันมันมีอะไรกันบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหมวดต่อไปนะครับผมต่อมานะครับอันนี้ไม่ได้ซื้อเองแต่ได้มาเป็นของขวัญวันเกิดนะครับผมมันคือตัวนี้นะครับผมคือเกงก้าเป็น booster box ของเวอร์ชันภาษาจีนนะครับผมซึ่ง chase card มันคือใบนี้นะครับผมก็คือเกงก้านั่นเองซึ่งผมเป็นคนที่สะสมเกงก้าอยู่แล้วชอบชอบชอบมากเสียเงินไปเกงก้าเยอะมากนะครับ เอ่อราคากล่องนี้น่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย บาทจากที่ถามพี่ๆมานะครับต้องขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับน่ารักที่สุดเลยนะครับแต่กล่องเนี้ยบุ๊กอาจจะไม่แกะนะเพราะว่า rate ที่มันให้มันยากแล้วก็อยากเก็บไปเก็บไปเป็นที่ระลึกด้วยก็เดี๋ยวซื้อกล่องอะคริลิกมาใส่ตั้งชั้นเอาครับอันนี้ ไปต่อต่อมาครับผมเหนื่อยเหมือนกันเนาะถ่ายพูดเยอะจริงๆเลยอ่ะมันคือในหมวดของตัวที่เป็น blister ละครับ blister สองอันนี้นะครับผมอันนี้ได้มาจากร้านพี่นัทนะครับนัทการ์ดมันคือตัวของ Destined Rival นะครับผมคือง่ายๆคือแก๊งล็อกเก็ตนั่นแหละได้มันจะมีสามซองข้างในมี promo หนึ่งใบนะครับราคาดีมากๆเลย พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมซึ่งเดี๋ยวแกะแน่นอนนะครับผมตามไปดูใน TikTok กันได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ส่วนอันต่อมาครับ อันนี้จะเก่าลงมาหน่อยในยุคของ Sword and Shield นะครับผมตัว Vivid Voltage นะครับผม Blister มี สาม ซองเหมือนกันนะครับผมมี promo แล้วก็มีเหรียญด้วยนะครับอันนี้ได้มาในราคา พันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับแกะลง TikTok เหมือนกัน อย่าลืมไปตามกันด้วยนะครับว่าเหนื่อยจริง อ่ะ ไปหมวดกันต่อไป อันนี้คือยังอยู่ในหมวดของ Blister แต่ว่าจะเหลือซองเดียวแล้วนะครับผม อันนี้คือตัวของ Mega Evolution ได้มา ห้า ซองนะครับ ซองละ สามร้อย บาทนะครับ จากการ์ดเวิลด์ราคาดีมากๆเลย ซึ่งแน่นอนแหละเรามันวัยรุ่นการ์ดสร้างตัวอยู่แล้วนะครับผม ยังไงก็ต้องมีติดตัวไว้นะครับ ไว้แกะไว้ทำคอนเทนต์นะครับ ให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะครับ จะได้เป็นที่รักของทุกคนนะครับผม แล้วก็ อันนี้ครับ booster เวอร์ชันภาษาจีน อันนี้น่าจะ Gem สองนะครับผมตัวของซาวิองนะครับ ราคา สองร้อย บาท น่ารักมากๆเอ่อน่าจะเก็บไว้นะครับ อันนี้เพราะว่าซองมันสวยมากจริงๆนะครับผม เหนื่อยวะหมวดต่อไปต่อมานะครับคือหมวดของ tin หรือกล่องเหล็กกันแล้วนะครับผมซึ่งได้มาอยู่ สอง ชิ้นครับ อันแรกคือตัวของโปเกบอลนะครับผม อืมโคตรเบียวเลยครับถ้าเอิมในเนี้ยครับมันจะมี booster pack อยู่ประมาณ สาม ซองนะครับผมผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือซองอะไรนะ แล้วก็ข้างในก็จะมีเอ่อมีเหรียญให้ หนึ่ง เหรียญเหมือนกันไว้ไว้ไว้เล่นอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้เล่นหรอกนะครับผมได้มาในราคา พันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมถ้าอยากรู้ว่าข้างในมีอะไร แล้วแกะแล้วได้การ์ดดีหรือเปล่าก็แน่นอนขายของแล้วนะครับ TikTok หรือว่า YouTube อันนี้เลยนะครับผม อันต่อมาครับอันสุดท้ายครับผมคือตัวของ Cloud Zenith Box นะครับผมอันนี้จะมีอยู่ สอง ซองนะครับซองข้างในได้มาในราคา พันสองร้อย บาทนะครับผมแล้วก็มีสติกเกอร์ด้วย นะครับผมโอ้เหนื่อยไปหมวดสุดท้ายครับไปอาจจะยังไม่สุดท้ายนะครับผมคนเรามันก็มีผิดพลาดกันได้นะครับผมหมวดต่อมาคือหมวดของ Single Card แล้วครับว่าผมซื้ออะไรมาบ้าง จริงๆ อันนี้ผมได้มาจากในกลุ่ม Facebook นะครับผม เยอะมากนะครับผมจะแบ่งมาเป็น สี่ออเดอร์หลักๆนะครับผมเพราะผมอ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นฟุตให้ ซึ่ง สี่ อันเนี้ย อันนี้คือชุดแรกก่อนนะครับ ผมกำลังพยายามที่จะ complete set ที่มันคือ Inferno X อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการ์ดจากยุค Inferno X อะไรพวกนี้เหมือนกันเยอะเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าผมกำลังพยายามจะ complete อยู่เพิ่งจั่วได้การ์ดทองดอนมานะครับผมโคตรโชคดีนะครับวันเกิด แล้วก็อันนี้คือ อันนี้ก็ยังเป็น Inferno X อยู่ครับ ผมได้มาจากในกลุ่มเหมือนกันราคาดีมากๆเลย เดี๋ยวผมรวบราคาให้ทีเดียวนะ ส่วนอีก สอง อันครับสองออเดอร์ อันนี้ผมกำลังพยายามจะ complete set ที่เป็น Rocket เนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมี Rocket ด้วย Dark Rocket นะครับผม อันนี้เขาก็ออเดอร์มีเยอะเหมือนกันนะครับผม มีอีกหลายใบเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจอันนี้เขาน่าจะแถม ไม่รู้มาจากยุคอะไรนะครับ แต่ก็ต้องขอบคุณร้านมากนะครับผม อันนี้ผมสั่งมาจาก Shopee ครับ ราคาของซิงเกิลทั้งหมดที่เสียไปในอาทิตย์นี้นะครับ เดี๋ยวผมรวบมาให้นะครับผม อ่ะ แล้วก็หมวดสุดท้ายจริงๆ แล้ว อันนี้หมวดสุดท้าย อันนี้จะเป็นจิปาถะนิดหน่อย อ่ะ ไปดูกันต่อเลยครับหมวดที่เป็นจิปาถะนะครับผมคงหนีไม่พ้นจริงๆนะครับ sleeve ครับ แน่นอนเราต้องถนอมการ์ดนะครับ อันนี้ยี่ห้อเหมือนจะ เค เอ็ม ซี Perfect นะครับ อันนี้ได้มาจากร้านพี่นัทนะครับ นัทการ์ด ราคาดีมากเลย หนึ่งร้อย บาทได้ หนึ่งร้อย ซองนะครับตกซองละบาทเท่านั้น แต่ว่าถนอมการ์ด เพื่อที่จะคุมคุณภาพมันไปยาวๆนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้ ชอบมากเลย อันนี้คือตัวของพวงกุญแจนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือตัวของมากิคาร์ฟนะครับ คอยคิงของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ได้มาในราคาแอบแพงอยู่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ไม่เป็นไรผมจะเอาไปไปแขวนกระเป๋าไปทำงานของผมนะครับ ผมชอบ Express อยู่แหละความชอบของผมนะครับผมถึงจะโดนแซวนิดหน่อยก็เถอะนะครับผม อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปรวบกันให้ดูเลยดีกว่าว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับทุกคน ไป โอ้โห เครียดเลยครับทุกคน พอผมรวมบิลทุกอย่างมามูลค่าค่าเสียหายทั้งหมดของอาทิตย์นี้นะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้เหมือนกันนะครับผม ทั้งหมดผมอาทิตย์ที่ผ่านมาผมเสียเงินไปกับโปเกมอน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ ครับผม เอ่อ จุกเหมือนกันครับผม เพราะฉะนั้นนะครับทุกคน กรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ channel ของผมด้วยนะครับผม YouTube ยูทูบเบอร์หน้าใหม่อย่างผมต้องการกำลังใจจากทุกคนครับผม หรือแม้กระทั่ง TikTok ของผมนะครับผมไปกดไลค์กด follow กดแชร์กันได้นะครับ แต่สำหรับคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมก็ยังคิดไม่ออกหรอกว่าตอนนี้จะทำอะไร แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดทุกคนรู้สึกชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ หรืออยากให้ผมทำคอนเทนต์แนวแนวไหน โชว์คอลเลกชันโชว์ต่างๆ โชว์ footage ตอนไปซื้อก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับผมสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ บ๊ายบายจ้า